ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ vlog นี้เป็น น่าจะเป็น One Day with me นะคะ วันนี้ก็จะไปดูหนัง กินข้าว เดินเล่นอะไรประมาณนี้ ตื่นสายมากๆเหมือนเดิม ยังอยู่ในชุดนอน ในเวลา 4:30 เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะ เพราะว่าจะนั่งรถไปประมาณ 5:30 Hello girl นี่นะคะ โอ้โห แต่งตัวไปดูหนังในเมือง
คุณบัตรมันพอป่ะเนี่ย อ๋อมีแล้วเหรอที่ใครสอนในกลุ่มอ่ะ
แต่อันนี้มัน mix นี่
เอาไว้เป็นเครื่องดื่ม
มันก็ได้นะ mix นะ
90 ชิ้น mix
ก็เกี๊ยวซ่ามันก็เลือกเอา3อัน
สั้นได้ใจความ โอเคไม่เห็น ไม่ได้อยู่ มืดจัด เดี๋ยวออนไปที่อื่นแทน
แล้วไม่เอาไปนอนบ้านตัวเองนะ เอามาบ้านกู เดี๋ยวจะเก็บตังค์
เอามาไหนนี่เราก็เกิดพร้อมกัน
หอม
ก็ของพี่แพรมาถ่าย
กินกินกิน อร่อยไหมไอซ์
อร่อยคูณสองอร่อยคูณสองไม่เห็น
ขิงดอง
กูพลาดมากที่ฉันจะกิน
ไอซ์หิว
กูพลาดมาก
ถ้วยคือใหญ่มาก ดูช้อน
ใหญ่จริง
กินโชว์
ไม่ทำให้มันเป็นถ้วยน้อยๆหรอ
อ๋ออร่อยแต่ก็เหมาะกับราคาไง
ก่อนไป เนาะ เดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวต้องรีบไปใช่ไหม
แบบเหมือนสั่งคนสั่งเพิ่มเหมือนกินอันหนึ่งแล้วก็เพิ่มอีก
ค่ะ เห็นแต่ในเรื่องโคนันกินราเมงในการ์ตูนอะ
อ่ะ ไปโปรยเสน่ห์มาแล้วเรียบร้อย
แต่มันเหมือนมีแบบรสชาติขิงๆอะ
นี่ยังไม่รู้เลยว่านินทา
เราเดินไปตรงนู้นกัน
หมดแต่ถ่ายรูปรถชนไปโรงพยาบาลแม่งหมดเลย4 คน
<laughs>
ถ่ายกับป้ายแปลกๆป่ะวะ
แสบตา
จริงเปล่า
ไอ้เจ๊แกพี่คืนนะ
ถ่ายรูปให้พี่สวยๆ
อะไรคือ10 นาที
ไม่รู้
ฮะ อย่าบอกนะวันที่นอนอยู่ข้างๆกันอ่ะ
หนูจะอยู่อาบน้ำมันไม่ไปเองหนูบอกให้มันไปแล้วนะแล้วบอกให้แซมอยู่
มันด้วยคันคอ
โซครีม
ก็ โรงหนังก็ไม่ใหญ่มากออยจะซื้อเหรอ
อันนี้มันใส่อะไรวะพี่ตาใส่น้ำเหรอ
พี่ว่าใส่น้ำนะ
มันอันเล็ก
โอ้ย
ได้อะอยากได้ตัวนั้นอะ เออ มันไม่มีแล้วหรอ
โทรศัพท์แอปเปิดไม่ติด มืดมืดนะโรงหนัง เดี๋ยวเราเข้าไปซาลองเอ็ด เป็นไงเดินหนังสนุกไหม
ใจอะ
สนุก
แต่เราตั้งใจอย่างนี้คิดว่าจะไม่มีจับขาขึ้นมา
ไม่แต่แบบ มีช่วงหนึ่งเหมือนมันจะตุ้งแช่แต่มันไม่ตุ้งแช่แต่มันกลับไปตุ้งแช่อีกตัว
เออ
มันซึ้งแล้วมันก็หลายอย่างอ่ะพี่ว่าโอเคนะถึงแม้จะไม่ได้ร้อนมากก็เถอะ
มันได้
มึงบอกให้แซมเลี้ยงเราใช่ปะ
มุกตลกของกูอ่ะ มึงได้ยินเสียงกูเออปะ
มึงดู
กูเอาหลอดไอซ์อ่ะหลอดออยอ่ะมาดูดน้ำโค้กขวดมึงใช่ไหม
มันบอกว่าตอนนี้
แล้วทีเนี้ยกูดูดเสร็จปุ๊บกูเลอ
ทุกคนดูแมคโดนัลล์ตอน4 ทุ่ม ไม่มีคนเลย โอ้ my god เหมือนเมืองร้างอ่ะ ปกติใช่ไหมเมื่อก่อนเราเห็นแมคโดนัลล์ก็คือคนแบบ
โคตรเยอะอะ
เพียบอ่ะ คิดถึงไทยแลนด์อ่ะ ใช่ มองไปเนี่ยคิดถึงเมืองไทยมาก เห็นแสงๆอ่ะ แต่ที่จริงปิดหมดแล้วจ้าทุกร้าน ไม่มีเหลือ แมคโดนัลล์ยังไม่ให้นั่งเลย
เราจ๋า
อะไร อะไรเหรอ
มันชอบพี่ตานะ
ตลกอะ
ดูมันทำหน้าดิ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเนาะประมาณ5 ทุ่มกว่าๆเนาะก็ พ่อน้องไอขับรถมาส่งตอนนี้ก็ปวดหัวมากหนังสนุกไหมก็โอเคนะสนุกอยู่มีหลายรสชาติก็ถึงจะไม่ได้แบบว่าหลอนมากแต่ว่าก็มีแบบตกใจ มีซึ้งมีอะไรอย่างงี้ให้คะแนนประมาณให้9เต็ม10หรือไม่ก็ 8.5 เต็ม10ประมาณนี้เนาะสำหรับ ความหลอนกับความน่ากลัวเนาะ วันนี้ก็คือแบบแต่งหน้าเต็มมากสวยไหม กรีดตาแบบว่าประมาณ 20 นาทีได้กรีดแล้วลบกรีดแล้วลบกรีดแล้วลบก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะวันนี้ของ นี่นะคะโอเลน Banish Grey นะคะ เพราะว่าสายตาไม่ดีก็เลยแบบว่าต้องใส่เข้าไปดูหนัง ปกติไม่ค่อยใส่นะ เพราะว่า มันสายตาสั้นแต่มันไม่ได้สั้นเยอะพอถ้าไม่มองไกลๆก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ไปดูหนังก็เลยต้องใส่โรงหนังนะคะ มันก็เปิดตั้งแต่วันที่1แล้วนะของเดือนนี้นะคะ เดือนจูถามว่าคนดูเยอะไหมก็ มีประมาณ10กว่าคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น ภาคค่ำด้วยอ่ะก็คือเป็น รอบค่ำอะเนาะคนก็เลยไม่ค่อยเยอะมาก ก็เขาก็จะมีแบบว่าไปกันเป็นกลุ่มก็นั่งด้วยกันได้นะ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบเก้าอี้แบบกั้นไว้เป็นแบบ social distance นะก็ถือว่าโอเคมีเจลล้างมือ ถามว่าผู้คนใส่แมสไหมก็ ไม่ใส่นะ ไม่เห็นมีใครใส่เลยนะวันนี้ ก็คือ อยู่ห่างๆกันเอา <laughs> ก็มาตรการที่นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะสำหรับ ใครที่เห็นกีตาร์กับเพื่อนๆไม่ได้ใส่แมสก็นั่นแหละ ที่นี่เขาก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ strict อะไรขนาดนั้นเนาะก็คือหมายถึงแบบ ประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตค่อนข้างปกติแล้วนะคะ แต่ว่าแค่ต้องมีเว้นระยะห่างนะคะเว้นระยะ ห่างกันแค่นั้นเองก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้าเครื่องสำอางออก นอนนะคะ